อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามายามหนูอีกเช่นเคยครับเมื่อวานใส่กับบ่ได้ถ่ายลงให้เบิ่งครับ มื้อนี้ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคน ร่ำรวยเงินทองปีใหม่นี้เด้อครับเด้อ ก็ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมายามหนูคือเก่าครับ ไปครับไปเบิ่งนำกันว่าจะมีโตบ่มื้อนี้มาแต่เช้าครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มื้ออื่นครับ จักสมานบ่หมานเด้อพี่น้อง แต่ใส่มากก็บ่ค่อยได้ปานใดดอกแต่ก็พอได้อยู่ได้กินเทื่อละโตสองโตอยู่ ไปลุ้นไปยามนำกันครับพี่น้อง ยังมืดอยู่ครับพี่น้องยังบ่ ทันเห็นหุงปานใด หากลับยังบ่เห็นเลย โอ้เห็นแล้ว โอ้ยดูซื่อๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยใส่เงี้ยก็โพดแห้งเด้อพี่น้อง แล้วก็ฉีดดาวนี่ลงไปจักหน่อย พอได้มีกินครับ อยู่ซื่อๆอีกแล้ว มื้อส่งท้ายต้องบ่หมานได้บ่ ส่งท้ายปีเก่าแหม โอ้โห ดีดแฮงอยู่ตัวน่ะ ไปต่อพี่น้อง สมานบ่หมานกลับไปลุ้นไปเมืองนำกันครับ หลังที่สองอยู่ไสน้อ โอ้ยอยู่ซื่อๆอีกแล้วครับ ไปหลังต่อไป ลุ้นไปเผื่อฟุก เสียงอีหยัง ซื่อๆ อีกแล้ว เอ๊ะ เป็นจั่งใดเนาะ ไม่เป็นไร ส่งท้ายปีเก่าก็สิบ่หมานคือเก่านี่บ่ ไปลุ้นกันไปพี่น้อง ไปไสเนาะ โอ้ย ซื่อๆ อีกแล้วพี่น้อง เอา ติดมาไปทางใดอีกอะ เอา เว้ย ดีดเบงเดี๋ยวดีดเบงซั่น มาเช้าหลายก็มองบ่เห็นครับ อันนี้ก็ซื่อๆ อีกแล้วครับ โอ้ย มีผลงานให้พี่น้องเบิ่งบ่น้อ เป็นแนวนี้ อยู่ใดก็อยู่คือเก่าอยู่ คนบ้านนอกบ้านนาหาอยากหากินจั่งซี้ครับ มาแน่บ่มาแน่จั่งซี้ล่ะ ไป ไปนำกัน ลุ้นต่อไปครับ ลุ้นต่อไป บ่มีหนูบ่ เป็นจั่งใดเบิดหนูแหม หายากเด้พี่น้อง หนูบ้านผมนี่ โอ้ย หากินยากอีหลี ผมก็ว่า แต่ก่อนมันก็หลายเด้อครับ แต่ว่าบัดนี้ มันจั่งใดมันหายไปเบิด บ่ฮู้คือกัน หากินยากอีหลีหนูนี่ ผมยังอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงอยู่ครับ มันหากินยากโพด แล้วกับกรงมาใส่อยู่สี่หลังครับ บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใด ขนาดกับตบไปเทื่อก็ยังบ่มีหนูผ่านอยู่ครับ หากินยากอีหลี มันบ่ค่อยมี ไปอยู่ไหนบ่จัก บ่ลั่น นี่ก็ได้ โอ้ย ซื้อหวยก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ซื้อถืกอยู่ดอกครับ แต่ว่าอันผู้แม่บ้านเพิ่นบ่ให้ซื้อครับ จดไปแล้ว แล้วแม่บ้านก็ว่าบ่ต้องซื้อดอกว่าซั่น ย้านบ่ถืกพะนะ จั่งซั้นก็ได้ตกกลับอยู่ครับ กับสองตัวท้าย ก็ลุ้นต่อไป โอ้ยเนาะ พุ้น ยังอยู่ซื่อๆ อยู่พุ้น บ่มีหนูแล้ว เนาะ โพดไปใส่ละ ป่งดองมากมัน โพดข่อยไปซอย เอ้า บ่ดอก นะมา เด้อก็เสมอเก่าแท้บ่ โอ้ย นี่ก็ซื่อๆ อยู่ครับ นะ โอ้ย หนูผ่านอีหลี หนูบ่ออกคือจั่งใด มีฮอยเที่ยวอยู่นะ เห็นว่าก็ได้ ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ หาอยากหากินจั่งซี้ล่ะ มาแหน่บ่มาแหน่จั่งซี้ล่ะ ได้ก็กิน บ่ได้ก็บ่กินหรอกครับ คนบ้านนอกคอกนาเฮา หาอยากหากินก็พอตรงนี้ล่ะ หากินยากหนูบ้านผม นี่หลังสุดท้ายครับ กับตบ โอ้ย ซื่อๆ อยู่พี่น้อง เป็นตามาอีหลีเด้ ทางหนูใหญ่ซ้ำนะ นะ ทางหนูใหญ่แล้ว เป็นตามาอยู่ครับ แต่บ่มา บ่มีโต ไม่เป็นไร ก็สรุปผลเช้านี้ครับพี่น้อง บ่มานี่คือเก่า ได้หนูน้อยตัวหนึ่งครับ พอดีใส่บ่วงนำ 10 กว่าหลัง แล้วก็กับตบอีก 11 หลัง กรงสี่หลังครับ ประมาณครับ นี่ แต่ก็ได้หนูไปทอดตัวหนึ่ง ไปปิ้งไปทอดตัวหนึ่ง กำลังทอดกระดูกกรอบๆ ครับ ส่ำนี่ รุ่นส่ำนี่ เอา คลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น ค่ะ ให้มีเงินมีทองไหลมาเทมา เฮ็ดสิ่งใด คิดสิ่งใดไว้ก็ให้สมมาตรปรารถนาเด้อ เด้อทุกพี่น้องเอ้ย ก็ให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม ก็คลิปนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าครับ ก็เอาไว้ปีหน้า เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ ว่าจะไปหากินแนวใด หรือว่าจะไปจั่งใดอีก ครับ ค่อยมาติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับผม ติดตามครับ ติดตามกับเด้อครับเด้อ ติดตามให้กับผมเนี่ย สำหรับช่องน้อยๆ จากต๊ะคนบ้านๆ ครับผม ครับ สวัสดีครับ